กล่องจุ่มน้ำหอม Lovepotion มาแล้วค่ะ ยกบล็อกก็มี
กลิ่น Secret ก็มีด้วย
น้ำหอมแพ็กเกจใหม่ทุกอัน บัตรดำ เก้าสิบเก้า ด้วย เริ่มลุงเลือกเอาไหน
เอาลา
ใครจะได้ Secret ก็เอาอันนี้
ตอนสาม
detail น่ารักมาก นี่นะคะมีน้อง Secret ด้วย เอ้ย แกะออกมาก็จะเจอกล่องน่ารักน่ารักแบบนี้ แล้วก็มีการ์ดที่คั่นหนังสือให้ด้วย เอ๊ะแล้วแพ็กเกจใหม่คือแบบ
เปลี่ยนใหม่ทุกอันสีใครสีมัน
ทาดา น่ารักมากกลิ่นศูนย์หนึ่งนะคะ จะเป็นกลิ่น floral น่ารักสดชื่นลูกคุณหนูคุณใจ เหมาะแก่การฉีดไปโรงเรียนมาก
ผมได้ศูนย์สามนะครับเป็นกลิ่นหรูหราแบบเซ็กซี่ดูแพง
ไหน Secret กันเอาอันนี้ Secret Secret ศูนย์หก
ศูนย์สอง
กลิ่นนี้คือขายดีมาก สีแดงแรงฤทธิ์กลิ่นศูนย์หกนะคะ จะเป็นกลิ่น fruity ผสม floral กลิ่นหวานละมุนผู้ต้องเหลียวอะเซ็กซี่แบบออร่าพุ่ง
กลิ่นศูนย์สองเป็น fruity หอมหวาน ขี้เล่น ไม่เล่นเลย อาจจะต้องฉีดก่อน
เฮ้ย อยากได้ Secret
ซี